สวัสดีครับ มาพบผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม วันนี้มีภารกิจครับผม มาตีผึ้งหลวงครับต้นมะขาม ข้างบนนะครับผม ต้นมะขาม ที่แรกก็ผมก็ตามตัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ตามอยู่2-3 วันไม่เจอมันบินมานี่แหละไม่เจอแต่นี่เดินเลาะมาทางนี้เนาะพอดี บ้านหลังนี้ เขาบอกว่าเนี่ยอยู่ต้นมะขามว่ะ เดี๋ยวตีแบ่งกันครับผมเดี๋ยวดูรังผึ้งครับ ครับรังผึ้งครับผมโอ้โหรังใหญ่พอสมควรครับผม
ซูม
นี่ก็ ขึ้น น่าจะขึ้นง่ายอยู่ครับผม เนาะ ขึ้นง่ายอยู่ครับ เดี๋ยวเจอกันข้างบนครับผมทำครบทำอะไรเรียบร้อยก่อนครับ นี่ครับคนเจอครับผม อานนท์ครับผม
เจอครับ
อานนท์ครับผม <laughs> นี่ คนนี้ครับผมอันนี้เจ้าของบ้านครับ นี่เจ้าของบ้านครับผม
นั่นคนเจอ
คนเจออยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยครับ อยู่ นี่แหละครับผม อ่ะเดี๋ยวทำครบ
อานนท์เลี้ยวขนาดมัน
สักครู่
เอ้ยมึงบ่ได้ออก YouTube กูได้ออก
ครับผมนี่ ครบเรียบร้อยครับผมเดี๋ยว แต่งตัวแล้วขึ้นกันเลยครับ สักครู่ ดูครับผม
ขอไป
อยากมาดูใกล้ชิดจักจะเป็นยังไงโอ้จะกันได้ไอได้ไหมเนาะนี่เนาะดูจากสภาพครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ของแท้ครับ
แต่ต้องมีควันดาเดอร์
ดูไว้ครับแต่ละองค์
ดู
ดีครับอยากดูภาพ ไม่เคยเห็น
<laughs> เอารอสักครู่
ทำตลกเอง
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนจาก มุ้งที่ขี้ขาดครับมาเป็นเต้นครับผม เต้นก็เดี๋ยวจะรูดนี่ปิดเนาะ
ของแท้ครับ
รูดปิดแล้วก็ จะมีมุ้งอีกชั้นหนึ่งครับผม นั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปอยู่ข้างในครับโอเค
ปลอดภัยรู้สึกปลอดภัยแล้ว
ไปขึ้นกันเลยครับ ครับ ใกล้จะถึงรังแล้วครับเดี๋ยวจุดคบกันครับนี่ก็อยู่ห่างจากรังประมาณ3 เมตรเนาะ อ่ะเดี๋ยวจุดคบกันเลยครับผม อ่ะถึงรังแล้วครับผม ควรใส่เลยครับ มาดูกัน นี่ โอ้ ควรลมหวนครับผม เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวไปดู ขึ้นไปไกลๆอีกครั้งนิดครับผม อ่ะ คนนี้ครับ โอ้รังสวยครับผม น้ำหวาน โอ้สุดยอดครับ เอาเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปโหนขึ้นกิ่งนู่น แล้วขึ้นไปจับ คอนฝั่งนู่นครับผม ดูรังครับผม โอ้สุดยอดครับ น้ำก็โอเคครับผมน้ำ โอเคสตาร์ทเลยครับ ครับรังครับผม เห็นแล้วเนาะ ขาวสวยครับผม ตัดน้ำหวานก่อนเลยครับ โอ้ควันดีไป เกสรเรียบร้อย น้ำครับผม หักไหม ขอมัดไอ้นี่ก่อนครับ เดี๋ยวจะหัก โอ้ย เชือกก็ม้วน <laughs> เดี๋ยวเชือกก่อนครับ แป๊บนึงครับผม ตัดรังครับผม อ้าว รังก็สำเร็จครับผม เราจะแบ่งใส่ถุงเลย ดู เนาะ อร่อยครับผม ไปเดี๋ยว ลงต้นกันครับ ลืม ครบก็หมด หัวม้วน ไปลงต้นครับ งานที่ได้ครับผม หลังก็สวยครับ ขาวสวยไม่มีถอดครับพรีเซนเตอร์ครับ เป็นไงครับ
ย่อยย่อย
ย่อยย่อย
ย่อยย่อยย่อย
อร่อยมากครับผม นี่สดๆใหม่ๆครับ ลงจากต้นโอ้นี่ก็อยู่ประมาณ2 โลเนาะ
รังอย่างใหญ่มีไข่พร้อมครับ
<laughs> น้ำก็อยู่ได้อยู่ครับประมาณสัก4-5 โลน่าจะได้ครับผม น้ำเดี๋ยวทำการแบ่งครับผมก็เจ้าของผึ้งเนาะเจ้าของบ้านครับ
วิ่งไปซื้ออยู่น้อยเทียมบ่
แบ่งกันคนละครึ่งครับผมนี่ลังคนละซีกน้ำหวานได้เยอะคนละกลมนี่แหละครับผมอ่ะอย่าลืมนะครับ ช่องกบพาลุยครับผม
เฮ้ย
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs>